ณ ทุ่งใหญ่บางพลี แหล่งอาศัยของเหยี่ยวดำอพยพ ที่มีสายตาอันแหลมคม เมื่อแร้งหิมาลัยสีน้ำตาลบินผ่าน เหยี่ยวดำจึงไม่รีรอที่จะออกมาแสดงตัวบินไล่ตีแร้งหิมาลัยให้ออกไปจากถิ่นที่หากิน ทำให้เห็นถึงความเด็ดเดี่ยวของเหยี่ยวดำ ที่ถึงแม้จะมีขนาดตัวที่เล็ก แต่ก็ยังบินโฉบโจมตีได้อย่างไม่เกรงกลัวใคร แบบตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ร่วมปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่า ป่ามีคุณ